นะ ฮะจะตายนะตอนนั้นเล่นเล่นเล่นเฟซเล่นไลน์ก็ไม่เป็นเนาะ ก็ไปหาลานคนเมืองนะคะ เพื่อที่จะมาเอาตังตังรัฐบาลเขาช่วยนะสองพัน ให้ดูสวัสดีค่ะนี่แหละกทมของแท้ใช่นี่ตรงนี้เลยของแท้ของแท้แม่แม่ดุดจ๋าสวัสดีเดือดนาโพค่ะ นี่คือกทมของแท้จะไม่ดุด กำลังแสดงเสาชิงช้ากทมของแท้ใช่ใช่ไม่ดุด ถ้าใครไม่รู้จักกทมนี่คือกทมนะคะ เดือดนาโพสวัสดีนะคะ ไม่เจอนานแล้วเนาะเด็ดนะ เนี่ยวัยรุ่นนะวัยรุ่นมาถ่ายรูป แม่ดูสวัสดีจากพี่ทิพย์นะคะ เดชก็ love love ขอบคุณค่ะขอบคุณเดชนโพนะคะ เสาชิงช้าใช่ใช่ สวัสดีคุณแม่ดูดครับจาก จากทรงพลนะคะซากุระ สวัสดีค่ะทรงพลจากแม่ดูดนะคะแม่ดูดสนีสวัสดีค่ะจากน้องแมวสบายดี สวัสดีคุณเดชเด็ดใช่ไหมคุณเด็ดใช่ไหมไม่ใช่คุณเดิดใช่ไหม เพิ่งออกจากตู้อบคุณวีไม่ได้คุยนานนะตามสบายค่ะแม่ดูดตามสบายนะคะ พี่เสมอน้องแมวจ๋าจากพี่เสมอนะคะคิดถึงน้องแมว สวัสดีคุณแก้วนะคะสวัสดีคุณแก้วเก้านะคะ เขาแกว่งเชือกไหมแกว่งไงเมื่อกี้นี่นานๆเขาจะแกว่งทีนะอ้วนนะ นานๆเขาจะแกว่งทีเนาะเมื่อกี้นี่ไม่แกว่งนะพี่ถอยออกไปอยู่นะ เพราะว่ามันเห็นไม่ชัดนะ น่าจะมีแกว่งดูดูดูทุกคนดูเนี่ยเขามาถ่ายรูปกันทั้งนั้นนะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะต่างคนต่างถ่ายเนาะเราก็ไปติดกล้องเขาเขาก็ไปติดกล้องเราเนะ่ะเป็นเรื่องธรรมดา มีมีมีอ้วนแกว่งเชือกต้องรอนะคะรอนะเขาอาจจะแกว่งให้นะคนมาเยอะแล้วนะ ตรงแยกตรงนั้นก็เป็นวัดสุทัศน์ใช่ใช่ไม่โดดโน่นฝั่งโน้นวัดสุทัศน์นะ พี่เสมอสวัสดีครับจากคุณทรงพลนะคะเลือสิบเจ็ดจากคุณแก้วเก้านะคะแถวนั้นมีแต่ร้านเพชรร้านพลอย วัดสุทัศน์ก็แถวแถวนั้น อ้วนดีจ้าจากพี่เสมอนะคะสวัสดีครับคุณแก้วเก้าพี่แก้วเก้าจาก จากทรงพลนะคะ คุณทิพย์จากแก้วเก้านะคะพี่เสมอค่ะจากคุณแก้วเก้านะคะคุณแก้วเก้าสวัสดีค่ะจากพี่เสมอนะคะสวัสดีรอบบ้านนะคะจากคุณเดชนาโพนะคะทรงพล love love จากพี่แก้วเก้านะคะ คนก็มาไลค์กันเยอะนะคนมาไลค์เยอะ <laughs> เนี่ยถือมือถือทางนั้นเลยนะ เขากำลังไลค์นะกำลังไลค์กำลัง พี่ไม่ได้เอาไม้มานะพี่เกะกะก็เลยไม่เอามา ยังไม่เริ่มกิจกรรมใช่ไหม ยังค่ะน่าจะเป็นประมาณ คนมาเยอะกว่านี้เนาะตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เยอะแต่ว่ามันร้อนไง แต่ว่าพนักงานเขาเข้าไปฝั่งโน้นแล้วอ้วนเขาเริ่มเข้าไปแล้วนะคะเริ่มเข้าไปในงานแล้วเนาะ น่าจะมีสักอีกไม่นานนะคะ
เข้าไปฝั่งนู้น
น้องแมวจ้า love love จากคุณแก้วเก้านะคะ
ไม่ ปังปัง
ทีมงานเขาเพิ่งจะกินอาหารกินอะไรเสร็จเนาะไม่รู้ว่าเขาจะ เขาจะเริ่มกิจกรรมตอนไหนนะ ไม่รู้เขามีอะไรพี่ก็ยังไม่รู้นี่นี่นี่อ้วนอ้วนอ้วน อ้วนแกว่งแล้วอ้วนอ้วนอ้วน เดี๋ยวถอยถอย นี่ที่อ้วนอยากเห็นนะกล้องพี่มันไม่ใช่แนวนอนนะมันก็เลยเป็นแนวนี้นะคะ เราต้องถอยเพื่อจะเห็นภาพนะโอ้สวยงาม ชอบมากนะคะนี่นะ ถอยออกมาแค่ไหนก็ไม่พอนะคะเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะ น้องสาวดาสวัสดีนะคะน้องสาวดานี่ แบ่งแป๊บเดียวนะเขาก็จะเลิกแบ่งนะคะ เอาโดดเชือกอ้วนโดดโดด โดดโดด ถ้าเป็นแนวนอนมันจะได้ภาพสวยมากนะคะ อยู่ในใจเสมอหูบอน้องแมวนะคะ <laughs> ทีวีน้องเพิ่งได้เข้าหา ตื่นสายค่ะไม่เป็นไรน้องแมวไม่เป็นไรนะครับที่เห็นน้องแมวไปหลังบ้านทุกวันนะคะขอบคุณน้องแมวนะคะ เห็นอยู่นะคะไปหลังบ้านทุกวันเต้นเต้น กระโดดเชือกนะเขาแป๊บเดียวนะคะหมดแรงนะคะอ้วนคงตุย <laughs> อ้วนคงตุยก่อนนะ ตุยเพราะกระโดดเชือกแล้วอ้วน เห็นไหมคนคนเขาก็ถ่ายรูปนี่นี่อีมาอีกแล้วนะ ภาพมันไม่ได้นะกล้องดีไม่ได้นะ ขอถอยห่างอีกนิดอีกนิดนั่นแหละนะ โกวาโกวาโกวาเมื่อก่อนที่เขาแสดง